จริงๆ รถคันนี้เป็นบิ๊กไบค์นะเอามาย่อส่วนให้มันเล็กลงเพื่อที่จะเอาขึ้นมาเก็บบนห้องได้นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crazy Biker นี่ก็อยู่กับผมเอไบเกอร์บ้าๆคนเดิมนะครับแล้วก็อยู่กับเจ้า เอ็ม วัน นะครับนี่คือแบบเราย่อส่วนนะครับก็คือแบบมันจะมีปุ่มย่อส่วนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับจริงๆรถคันนี้เป็นบิ๊กไบค์นะครับเป็นบิ๊กไบค์คันใหญ่นะครับเราก็เลยแบบเอาเอามาย่อส่วนให้มันเล็กลงเพื่อที่จะเอาขึ้นมาเก็บบนห้องได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้อันนี้เป็นมินิไบค์นะฮะเออเมื่อกี้โม้ไงเออโม้ไปหน่อยนะโม้ไม่ไม่หน่อยหรอกอันนี้เป็นมินิไบค์นะครับนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับอ่ะให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะอ่ะดูข้างนี้ ดูข้างนี้ นี่ ว้าโคตรเท่อ๋อ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูแบบสวยๆงามๆกันทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรา พอดีไอ้นี่ขวางทางกันเลย จะเล่นอย่างเดียวพอดีว่ามีปัญหานิดนึงนะครับอ่าตรง ไอ้ที่เนี้ยไอ้ที่สตาร์ทเนี่ยครับมันสปริงมันสปริงมันแตกนะครับสปริงมันหักนะครับก็เลยสั่งของมาเปลี่ยนนะครับนี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดชุดสตาร์ทชุดเดิมนะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่ครับคือสปริงสปริงตัวเนี้ยมันหักเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอมันหักพอมันดึงใช่ไหมดึงสตาร์ทมันก็ไม่เด้งคืนนะครับเออมันไม่เด้งคืนเพราะฉะนั้นผมก็เลยสั่งตัวนี้จากอาจารย์มาเปลี่ยนนะครับโอเคนี่เราก็ได้อันนี้ชุดใหม่มานะครับอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นผมขี่เจ้ามินิไบค์คันนี้นะครับอ่ะดูคลิปก่อน นะเป็นไงครับโอ้โหแบบสุดจัดครับสุดจัดเออเป็นรถคือเอาจริงมันก็เป็นรถเด็กแล้วก็เป็นรถผู้ใหญ่ด้วยนะครับเป็นรถมีมีแบบมีรายการแข่งนะครับคือขี่สนุกมากนะครับขี่สนุกมากโอเคนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาซ่อมเจ้านี่ก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนไม่ได้ซ่อมอะไรหรอกก็เปลี่ยนตัวนี้ลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปขี่ให้ดูนะครับโอเคไป โอเคนะครับทุกคนก็ แมว แมวมันขี้เสือกจริงเลยฮะ ฮะ ฮะ มันขี้เสือกจังเลยฮะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็ผมก็รื้อแฟริ่งออกไปแล้วนะก็เดี๋ยวรื้อออกทั้งสองข้าง ทุยรื้อออกทั้งสองข้างรื้อออกทั้งสองข้างเลยเลยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมกะว่าผมจะเอ่อเอาไป ล้างสักหน่อยนะครับเอาไปทำให้มันสะอาดหน่อยนะครับเพราะเอาไปขี่มาแล้วมันสกปรกนะครับเดี๋ยวกะว่าจะเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรด้วยนะฮะเอาเป็นแบบใส่ยางสลิกนะนี่ยางอะไรไม่รู้นะรู้สึกมันบวมๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนในตัวนี้กันนะครับ อ่าน่าจะถอดแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับมาเรามาดูกันดีกว่านะครับต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ถอดนะครับเออไม่เคยถอดนะครับแล้วก็ไม่เคยทำนะ <laughs> ไม่เคยทำแต่ก็น่าจะไม่ยากนะครับน่าจะไม่มีอะไรซับซ้อน เออถ้าใครกลัวเสียเวลาก็คือจริงๆก็ข้ามไปเลยก็ได้นะเพราะว่าคงจะไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ผมก็แค่มามาซ่อม มาซ่อมเจ้านี่ให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาขี่ให้ดูนะครับเพราะว่าซ่อมก่อนจริงเราลองสตาร์ทไม่ได้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืนนะครับเสียงแม่งจะดังมากๆเลยนะ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ออกละ เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นใหม่ใส่เข้าไปเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา โอเค น่าจะประมาณนี้ หรือเปล่า ทำไมมัน ทำไมมันเหมือนมันไม่ลงล็อก ผมว่าผมว่าผมต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับมันน่าจะใส่ไม่ได้เพราะมันเป็น มันเป็นสปริงมันติด อ่ะไงเรียบร้อยได้ละ เออลงละเมื่อกี้ไม่ลง ง่ายได้ อันนี้ก็ใส่เจ้านี่กันนะครับตัว ที่ดึงสตาร์ทนะครับ ที่ดึงนี้ ฟืบ อ่ะติดติดติด แล้วตัวนี้ก็มันจะไปปั่นตรงนี้ครับเออผมเรียกไม่ถูกนะครับทุกคนครับ ผมเรียกไม่ถูกนะใครเรียกถูกก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า ที่ดึงสตาร์ทแล้วกันนะ <laughs> พอละ แบบตึงๆมือโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองดึงดูสักหน่อยนะ ลองดึงดูสักหน่อย แต่ว่าจะไม่สตาร์ทให้ติดนะครับ โอเค ก็ จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าสตาร์ทแม่งเสียงลั่นแน่บอกเลย ลั่นแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคอยมาสตาร์ทให้ฟังกันดีกว่านะครับ เออ ฝาถังน้ำมันโคตรจ้าบ <laughs> พี วี ซี นี่ นี่ผมกล่าวว่าเดี๋ยวจะรื้อ จะรื้อทำรื้อเปรียบเปลี่ยนใส่น็อตอะไรให้มันสวยกว่าเดิมนะครับรู้สึกจะมีส่วน fairing ตรงนี้ที่มันแตกด้วยนะครับ ก็ ค่อยว่ากันต่อนะครับเป็นของเล่นแล้วกันนะ เออเป็นของเล่นซื้อไม่ให้หลานเล่นหลานยังเล่นไม่ได้นะครับหลานยังเพิ่งสองขวบเองนะครับ <laughs> ต้องโตหน่อยอะต้องสักประมาณ เจ็ดแปดขวบหรือเก้าขวบครับเออที่ผมเห็นเด็กขี่ในสนามนี่ก็เด็กเก้าขวบนะครับอืม อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาสตาร์ทนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาขี่ให้ดูแล้วกันนะครับ เออขี่คงคงจะขี่สภาพนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ อาจจะทำอะไรเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับหรืออาจจะแบบไปซื้อน็อตใหม่มาเปลี่ยนนะครับเป็นแบบ เปลี่ยนแบบใส่น็อตสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยเออน็อตไทเทอะไรเงี้ยนะแต่คงคงจะไม่ใช่ไทเทแท้หรอกครับเพราะว่าคงไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะ โอเคสวยงามก็พอโอเคนะครับก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าหรือว่าอยากได้นะครับก็เอ่อทักมานะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้แล้วกันนะครับโอเคนะครับก็เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แกงส้ม แกงส้ม ไม่สนใจละเล่นอย่างเดียว